เบี้ยแก้โดยทั่วไปนะครับ การสร้างเบี้ยแก้นะครับ ก็สร้างเพื่อ นำไว้ให้ลูกศิษย์ติดตัวนะครับ เพราะว่ายุคสมัยบางทีหรือว่ายุคสมัยทุกๆยุคสมัยมาครับ มันก็ต้องมีเรื่องไสยศาสตร์ การกระทำโดยไสยศาสตร์อะไรต่างๆนะครับ เพราะเบี้ยแก้จะเป็นตัวที่คอยเตือน คอยป้องกันนะครับ ไม่ให้ถูกกระทำย่ำยี นะครับ หรือ พูดง่ายๆอย่างอย่างอย่างพูดง่ายๆเลยคือการโดนของนะครับ การถอนของถอนอะไร ซึ่งเบี้ยแก้จะช่วยในทางกัน กันของกันคุณไสยเออกันเขากระทำเรา ชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นเบี้ยแก้นะครับก็จะจารย์นะครับอักขระทางหนึ่งมหาอำนาจทางป้องกันนะครับป้องป้องกัน นะครับ แล้วก็กันเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ในในในชิ้นเดียวพร้อมๆกันหลายๆ หลายๆอย่างทั้งเมตตาทั้งกันนะครับ ทั้งมหาอำนาจนะครับผม